เฮ้ยปีหน้ามาเนี่ย
ສະບາຍດີເນາະ
กล้องเขากล้อง
ມື້ນີ້ກໍມາ ພົບກັບ
เขากล้องเขากล้อง
ອັນຊ່ອງຄົນຈິງຄົນຈິງ Channel เนาะ
โอ้เขา
มื้อนี้เราสิมา อ่าเบิ่ง
โอ้
รีวิว
เอาเยี่ยมมาหน่อยนะ
การเตะบาน ของชาวหนุ่มบ้านเนาะ เป็นแบบใดไปเบิ่งนำกัน
บ้านดงน่องนี่เนาะแม่นบ่ อ๋อ
ในไลฟ์สดเลยวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
โอ้อัดอัดอัดเตะผมจะขาด ตอนนี้มันมันดอกเรื่องเดินบ่ได้
ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງພາກັນວອມກັນເນາະ ຢູ່ເດີ່ນກຳລັງ ວອມກັນຢູ່
ไป แค่ก็ลง แค่มันก็ลงก็เลือดใต้เลย
ນີ້ຈະເປັນເດີ່ນ ໂຮງຮຽນ ຂອງ ບ້ານເນາະ ເດີ່ນໂຮງຮຽນຂອງບ້ານດົງໜ້ອງ
โอ้ใครก็ได้ไป โอ้
ຊາວໜຸ່ມຫຼືວ່າ ອ່າ ໄວລຸ້ນບ້ານກໍສາມາດເຂົ້າມາເຕະຢູ່ໃນເດີ່ນໃຊ້ໄດ້ເນາະ ໃຊ້ເຕະຫຼືວ່າມາອອກກຳลังกายได้ในเดินโรงเรียนของบ้านเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิลงพากันลงเดินเนาะ นักกีฬาบ้านเพิ่น อันเป็นการลิ้นกีฬายามแลงออกกำลังกาย เลิกจากเวียกจากงานมาเพิ่นก็พากันมาออกกำลังกายเนาะ เป็นวิถีอ่าชาวบ้าน แต่สมัยแต่กี้ก็ข้าพเจ้าก็เป็นแบบเดียวกันนี่แหละ สมัยคราวเป็นวัยรุ่น เป็นเด็กน้อยก็มีความม่วนซื่นเนาะ อันการ เลิกเวียกมายามมื้อแลงก็ พากันออกกำลังกาย ออกมาลิ้นอยู่เดินโรงเรียน ตอนนี้เพิ่นก็พากันเตะแล้วเนาะ เราก็มาสังเกตเบิ่งได้ว่า การลิ้นกีฬาของบ้านเพิ่นชาวหนุ่มบ้านเพิ่นนี่ ก็ สังเกตเบิ่งว่าสิบ่มีบางคนก็บ่ค่อยมีเนาะ อัน เป็นชุดกีฬาหรือว่า เกิบเกิบเตะบานเพิ่นก็บ่ได้ใส่เนาะ เห็น เห็นบางคนก็ใส่แต่บางคนก็บ่ได้ใส่เนาะ เป็นการเตะแบบ อ่าพื้นบ้านเนาะ บ่จำเป็นว่าเราสิมีชุดกีฬาหรือว่า เกิบเตะบาน แต่ว่าเพิ่นก็ลิ้น อ่ากีฬาด้วยความ อ่าความมักของเพิ่นเนาะ ลิ้นมาด้วยความม่วนซื่น มือประตูเพิ่นเตะขึ้นมาเนาะ เตะขึ้นมาแล้ว เตะขึ้นมาเสื้อดำส่งมา ส่งมา ส่งมาเสื้อเหลืองเตะ โอ้ เกือบถึกมือกล้องเนาะ โอ้ย เกือบตาย เอามาสังเกตเบิ่ง อ่า เดินโรงเรียนนี่จะเป็นคล้ายๆกันเนาะ อยู่ในอันบ้านเรา เดินโรงเรียนกับวัดนี่เขาเจ้าจะมักเฮ็ดอยู่ติดกันเนาะ เห็นว่าเบื้องนั้นจะเป็นอันวัด แล้วก็เบื้องนี้ก็จะเป็นเดินโรงเรียนเนาะ เพื่อมามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะสำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้มีเวลาได้มาออกกำลังกายแล้ว แล้วก็ได้รู้จักว่า อ่า มิตรภาพแล้วก็ อ่า ความสามัคคีของการเล่นกีฬาเนาะ ที่ข้าพเจ้าก็บ่ได้เคยมาจักเทื่อ ที่ว่า อั่น บ้านดงนอกเนาะ จะเป็นมา มาเป็นครั้งแรกเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าก็มีน้ำใจนักกีฬาเนาะ ที่ว่าคนที่เราบ่ได้เคยรู้จักกันจักเทื่อ แต่ว่าก็สามารถขอลิ้นหรือว่าเตะนำกันได้เนาะ มีความม่วนซื่นเนาะ ทั้งๆที่ว่าเราบ่เคยรู้จักกันมาก่อน นี่แหละเพิ่นว่ากีฬา กีฬาสร้าง สร้างมิตรภาพได้เนาะ บ่ว่าเราจะเป็นไผหรือว่าบ่รู้จักกันก็ช่าง แต่ว่าสามารถให้น้ำใจหรือว่าความสามัคคีให้กันได้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ถ้ามักก็ขอฝากช่องคนจริงคนจริง Channel ไว้แหน่เนาะ ทางช่องทาง YouTube เนาะ ฝากเป็นกำลังใจและกดติดตามช่องให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบใจเนาะ